ธรรมะวันนี้อาตมาก็จะ เทศนาเกี่ยวกับเรื่องของการรับฟัง ภาษาธรรมเรียกว่าสุตตวิญญาณ ในเชิงของ กึ่งวิทยาศาสตร์นิดหนึ่งนะเกี่ยวกับกลุ่มพลังงาน สุตตวิญญาณก็คือกลุ่มพลังงานความร้อนที่จิตส่งออกไปรับรู้รหัส สัญลักษณ์ที่ติดมากับกลุ่มพลังงานเสียง กลุ่มพลังงานโสตวิญญาณเนี่ยจะไปกระตุ้นให้เซลล์สมองอ่ะแปลงรหัสสัญญาณกลุ่มพลังงานเสียงให้เล็กลง แล้วก็จะลำเลียงมายังจิตได้เลยนะ เพราะว่าแก้วหูเปิดรับ เสียงภายนอกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เมื่อใดที่จิตต้องการรับรู้ เสียงจากภายนอกก็จะ ส่งพลังงานโสตวิญญาณไปยังสมองก็จะรับรู้ได้ทันที จิตเมื่อรับรู้ รหัสสัญญาณสัญลักษณ์ต่างๆนะ แล้วก็จะเกิดความยินดี จิตก็จะบันทึก และก็จดจำรหัสสัญลักษณ์ต่างๆนั้นไว้ภายในจิต เสียงที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของสสาร เมื่อการเดินทางมากระทบแก้วหูแล้ว กลุ่มพลังงานเสียงที่มากระทบเนี่ยก็จะกระจายออกจากกัน เสียงก็จะดับลงทันที แต่ว่า จิตที่ยินดีในเสียงนั้นก็จะบันทึก จดจำรหัส สัญลักษณ์สัญลักษณ์ต่างๆเอาไว้ภายในจิตอย่างต่อเนื่อง มีผลทำให้จิตของเราเริ่มสมองขึ้นเนี่ยเพราะว่าจิตที่ต้องใช้พลังงานความร้อนที่สร้างขึ้นภายในจิตเองไปบันทึกจดจำรหัสสัญลักษณ์ของเสียงต่างๆนั้นทำให้มีพลังงานความร้อนเหลือออกมาเป็นแสงสว่างน้อยลง ถ้าจิตต้องการที่จะเปล่งเสียงออกล่ะทำไง ก็จะ ออกคำสั่งไปยังกายวิญญาณไปกระตุ้นสมองให้ออก ให้ส่งกระแสไฟฟ้าไปกระตุ้นกล้ามเนื้อ ทางหลอดลมและปากตามคำสั่งของเสียงให้ออกเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปทันทีนี่ นี่คือเรื่องราวของ การฟังเสียงนะ ในเชิงวิทยาศาสตร์ว่าบางทีเราก็บอกว่าเป็นกลุ่มพลังงานความร้อนที่หนึ่ง ที่จิต ส่งออกไป เมื่อไปกระทบสิ่งนู้นสิ่งนี้ก็จะรับฟังกันมาประมาณนี้นะ จึงนำมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าชื่นชอบเรื่องราวเหล่าใดก็ แนะนำกันมา บอกเล่าบอกกล่าวกันมาได้ เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังทางเชิง พุทธะบ้าง เชิง วิทยาศาสตร์บ้าง ตามที่สมควร บางทีก็มีนะ ผู้สงสัยบ้างนะ ว่า วิทยาศาสตร์เป็นยังไง ศาสนาเป็นยังไง พุทธะเป็นยังไง เราเข้าใจนะว่า ธรรมะ ธรรมะก็คือธรรมชาติทั้งหลายที่รวมกันเอาไว้ แยกขาดจากกันไม่ได้จริง จึงอยู่รวมกัน จึงไม่แตกต่างจากวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสตร์ ทุกอย่างเป็น ของสิ่งเดียวกัน เท่านั้นเอง